แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้นะก็จะเป็น ช่วงโซนนี้นะครับ อาจจะเป็นภาพนี้นะฮะที่ผมให้ไว้ก็จะเป็นภาพของ Set up buy นะครับก็คือช่วงนี้กราฟราคาเนี่ยเขามีการ ยก low break high นะครับเพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสสูงมากนะฮะที่กราฟราคาเนี่ยเขาจะมีการย่อพักตัวแล้วไปต่อนะครับ ภาพก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อวานนะฮะกราฟอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากผมลงคลิปไปแล้วนะฮะกราฟได้มีการพักตัวลงมาใช้โซนนะฮะแล้วก็ ดีดกลับขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็จะมี confirm ให้ผมได้เข้าเทรดอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้าตรงนี้ไม่ทันนะครับก็ยังมี โซนที่เข้าต่อไปได้นะครับก็คือชุดนี้นะฮะตรงนี้ผมก็ได้มีการเข้า time frame เล็กไปนะฮะชุดนี้กราฟราคาก็ดีดไปตามแผนเลยนะครับก็คือแผนผมเนี่ยเป้าแรกนะผมมอง high เดิมนะครับอ่าชุดนี้ก็ถึงเรียบร้อยนะครับเป้าต่อไปก็ โซนนั้นบนนะฮะสองหกเก้าสี่ถึงสองเจ็ดศูนย์สี่นะครับตอนนี้กราฟขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าจบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานนะฮะ จริงๆก็จบไปแบบสวยๆเลยนะกราฟตรงนี้ ขึ้นลงมา test demand แล้วก็ขึ้นยาวเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ก็เบื้องต้นนะฮะ โซนนี้นะครับยังใช้ได้นะอ่ายังใช้ได้นะครับ เราต้องรอ confirm นะครับ จุดไหนนะครับจะเป็น confirm ถ้าชุดนี้นะครับเราต้องรอให้กราฟราคาเนี่ยหลุด low นี้ก่อนนะครับ อ่าต้องรอให้หลุด low เราถึงจะหาจังหวะในการเข้า sell ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เข้า sell นะครับ sell ไปที่ไหนได้บ้างนะครับ อ่าเราก็ต้องมาดูเป้าหมายกันนะว่าอ่าเป้าหมายจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมมองไปที่เป้าแรกประมาณนี้นะครับ ช่วงราคาสองหกแปดศูนย์โดยประมาณนะครับ อ่ะเบื้องต้นมองโซนนี้ไปก่อน นะฮะถ้าได้ของมานะถ้าเกิดว่าเขาลงมานะครับแต่ถ้าเขาขึ้นต่อนะครับถ้าเขาขึ้นต่อ รอเบรกก่อนนะครับรอเบรกสองเจ็ดศูนย์สี่ก่อนก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์เนาะ เราก็ต้องมาดูเป้าขึ้นต่อไปนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาเบรกได้เนี่ยเป้าหมายเขาจะไปที่ไหนต่อได้บ้างนะฮะอ่ะผมหาเป้าหมายต่อไปนะครับโดยการใช้ Fibo Extension นะฮะอ่าเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นเราก็มองไปที่โซนนี้ก่อนนะฮะคือเขายังมีโซนสำรองอยู่นะถ้าเกิดว่าเขา อ่าเบรกขึ้นไปได้นะฮะ ก็ยังมีโซนด้านบนนะที่ น่าสนใจนะครับเป็นกรอบราคานี้นะครับหนึ่งหนึ่งถึงสองหนึ่งนะฮะอีกหนึ่งโซนนะครับ ในชุดนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขายังมี ในเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างที่ยก low break high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวผม วาดให้ดูนะฮะในกรณีถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน time frame ห้านาทีนะครับถ้าเกิดว่ากราฟไม่หลุด low นะครับแล้วเขามีการ break high ขึ้นไปต่อแบบนี้ นะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รอ sell นะครับ เราจะหาจังหวะในการ buy นะเราต้องรอมีการ confirm high ก่อนนะครับก็คือการ break high นี้ให้ได้ก่อนประมาณนี้นะฮะ break high รอย่อใหม่ แล้วหาจังหวะเข้า buy นะครับเป้าหมายก็คาดหวัง หนึ่ง หนึ่งโซนด้านบนนะครับ เราสามารถ follow buy ต่อขึ้นไปเรื่อยนะครับจนกว่ากราฟจะเสียโครงสร้างนะครับ อ่าถ้าเกิดว่ายังยก low break high แบบนี้ไปเรื่อยเนี่ยเราก็ยัง buy ตามแนวโน้มล่าสุดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอย่าไป bias ว่า กราฟติดแนวต้านแล้ว มันต้องลงนะครับแต่ไม่ใช่นะอันนี้เราลากโซนมาจากในอดีตนะครับ โซนปัจจุบันนะครับสำคัญกว่านะโฟกัสที่ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ย กราฟนะครับใน time frame อ่าประมาณห้านาทีเนี่ย เขายก low break high ยก low break high ขึ้นไปเรื่อยเห็นไหมฮะ ถึงเราจะติดโซน ในอดีตนะครับเห็นไหมตรงนี้มี supply สวยๆเลยหลายคนก็น่าจะเข้าใจว่าโซนเนี้ยน่าจะมีการ test แล้วร่วงก็ได้นะครับแต่ว่าเปล่าเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงสร้างล่าสุดเนี่ยเขายังขึ้นอยู่นะครับเราต้องอ่าโฟกัสแนวโน้มล่าสุดไปเรื่อยๆนะครับ อืม เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนหน้าเทรดได้นะครับเมื่อกราฟราคานะครับเปลี่ยนแนวโน้มนะครับเป็นแบบนี้ อ่าเห็นไหมฮะ ตอนแรกเขายก low ใช่ไหมฮะเขาต้องมีการทำ low ต่ำลงก่อน ครับเราถึงจะรอย่อแล้ว sell นะครับ ประมาณนี้นะครับ โซนเฝ้าระวังนะครับมีหน้าที่เฝ้าระวังว่ากราฟเนี่ยมา test โซนแล้วจะมีการเสียโครงสร้างของกราฟหรือเปล่านะครับ แบบนี้นะฮะ ถ้าไม่มีนะครับยังยก low break high ต่อเราก็หาจังหวะในการย่อ buy ตามแนวโน้มหลักไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะเป้าหมายโซนราคานะครับประมาณนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่ากราฟเบรกหนึ่งหนึ่งถึงสองหนึ่งเนี่ยเบรกขึ้นไม่ได้นะครับ มีเป้าขึ้นต่อไปที่สองเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ อ่าถ้าชุดนี้ไม่ย่อนะครับ ชุดนี้อาจจะมีการย่อลึกก็ได้นะครับอ่าชุดช่วงสองเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ คาดว่านะฮะคาดว่าโอเคนะครับ เบื้องต้นก็โฟกัสที่โซนนี้ไปก่อนนะครับ โซนสีเทานี้เนาะน่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับ จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ